สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งนะครับ วันนี้อยู่ที่ บางกรวยครับ เรามาเก็บแบบครับผม แบบเก่าครับที่เรา มีพี่ๆคนเขาเคยเอามาลงไว้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ นี่ครับก็จะเป็นแบบเช่านะครับ แบบเขาเช่ามาก็มาก่อสร้างงานครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ กล้องเป็นไรวะ นี่ครับพามาชมการขึ้นแบบครับ ห้าสิบทำไมเยอะกว่าสี่สิบจังวะ ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบเอ่อเท่าไหร่ เออก็เยอะเยอะเยอะกว่า
ห้าสิบเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ห้าสิบสองร้อย
ใช่ใช่เออห้าสิบสอง
ห้าสิบสองร้อยสี่สิบร้อยหนึ่ง
ใช่
นับสี่สิบครบยัง สี่สิบร้อยหนึ่งครบยัง
น่ะ น่าตายอยู่ที่
ไล่ตะเรือบ อาศัยสับมาโรยครอบแบบ
เออมันเลือดเนี่ย
มวยไอ้น้องอันนี้นะ
แม่แม่นมาเทมาเผยเนี่ย เออ เออประมวยดมภาษาภาษาภาษาประมวยเทวมารุ่นเผย มารุ่นเผยอ่ะ
น่ะน่ะนี่นะนู่นเตียน
เอออันนี้มัน
ห้าปีห้าปูนห้าปราม
ระหว่างรอครับผม มีรถน้ำหล่อๆมาขึ้นงาน เอาน้ำมาลงเที่ยว สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าได้ราคาดีอยู่นะครับ ส่งน้ำการประปานะครับ เป็น Isuzu เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ผมก็ยังไม่เสร็จเลย พักแล้ว แป๊บเดียวเขาก็พักแล้ว เขาน่าเนี่ยครับ คันนี้แต่ง มีติ๊กเกอร์ด้วย คันนี้มีมาตาเน่ด้วยฟรีแล้วหลังครับแต่รอชมตอนผมขึ้นงานเสร็จเลยครับ ว่าจะประมาณขนาดไหนก็โอเคครับ แต่เราชมกันทีเดียวเลย ครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นงานเสร็จแล้วเราก็มาลงครับผม นี่ครับ เรามาดูที่ลงครับ นี่ครับ แบบก็จะเป็นแบบเก่าก็มีครับ แบบใหม่ก็มี ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่บริษัทบูมสติล เฟซบุ๊ก บูมสติลครับผม เราอยู่ที่บริษัทนะครับ ตอนนี้กำลังลงอยู่ครับ นี่ครับ เกือบจะเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทีมงานก็คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ขออนุญาตบริษัทบูมสติลด้วยนะครับ